เอาวันนี้ย้อนยุคไปสมัย ผู้ขายังเป็นเด็กน้อย นุ่งสินว่าท่านมัน สมัยตะกี้เพิ่นล่ำก่อนย้อนยุคใช้แค้นดวงเดียว เอ่อกองอีหยังกับบ่มี มีตั้งแต่แค้น สมัยนี้เล็กน้อยสมัยใหม่เขาล่ำโอกับบ่หือ เออ จักโอจะไหนโอว่าเป็นมีตั้งแต่เพลง อากะดีดอกเขาเก่งแต่ว่าผู้ขาบ่เก่งคือเขา เอออาชูมือเขาเลยว่าผู้เฒ่าบ่เก่งเพลงเขาก็เลยบ่จ้างเขาเลยให้ผู้เฒ่ามาล่ำจังสี่ละหากินน้ำกองบุญได้น้อยนี่นะ <laughs> เออ อาญามาอ้ายหมอแก้น โอ้ ละนอ เอาละฮะนี่สวัสดีค่ะคุณที่มาได้งานบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาว พวกผู้บ่าวผู้สาวและคณะเป็นแฟนเอาอาญาลุงปู่ย่าตายาย ตลอดคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านหันสารวัตรนิยาพอกับนั้นผู้ขั้นนั่งนักปราชญ์อาจารย์ ตัวข้านี่ชื่อบอกให้ท่านชื่อซื้อข้านี่ก็ซื้ออาสังเวียน อยู่ที่บ้านที่แยกอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเขตทินเดียวกันเป็นเขตทินเดียวกันในท่านจำไว้แน่ อย่าลืมบ้าน เอาใจแค้นซะก่อน ใจไม่ซะก่อน <laughs> อาจังสี่ละใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่ โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ๋ย เอาละนี่ก็ฟังเรื่องท่านชลาการเท่าแก่ฟังเรื่องท่านชลาการเท่าแก่พวกพ่อแม่พี่น้องผู้มาจงเบิ่งหลังสังเวียนนางน้องขตั้งแต่บ้านผู้เขตดินทางไกล มาแต่บ้านเขตดินทางไกลขอไปหลายหลายกะเรื่องลำลือเล่าผู้ทำน้องความเบาคำก่อนจะเป่าจนโอ้ยน้อพ่อยกที่เพียงเริ่มต้นความขึ้นสู่สนามสังเวียนนางสังเวียนนางน้องนี่มาแต่กำแต่กำเขตดินทางไกลขอเดินขอขอให้หลายหลายกะเรื่องลำลื เราก็ทำน้องความเบาให้หมดก่อนนะฟังจนโอ้ยน้องขอยกนี่เพียงเริ่มต้นความขึ้นสู่สนามบัดนี่เด้อไหวไปหมดทุกกรรมเจ้าภาพตาทามที่ให้สั่งเรียนเรียนมาโอก่อนวันนี้ตาทานเต็มลาดผู้จัดงานยิ่งใหญ่ทางเนื้อขอทางมาเหนือบ้านไปเข้ามารวมหอมงานพอละแต่มาหอดบ้านหอดบ้านเพื่อตอนรับป่าใจถามเรื่องแม่ถามเรื่องกันไปมาสะดวกดีหรือไม่ขนังแม่ครัวเบิ่นก็หามาจะแนวกินปิ้งตอนหาเรื่องบัวหาอาหารรับตอนหัวหาเข้าสู่กินครบทุกสิ่งและจังแต่งคู่คายครบทุกสิ่งและจังแต่งคู่คายไว้นั่นเด้อไว้ทั้งคุณคู่ว่าเขาทำมันได้เกี่ยวความทั้งคุณและคู่คำผู้ตอนลำกำลังโจงไว้นั่นลาไว้แค่หนึ่งตั้งฟ้าที่หาเจ้าลำลิงโดยเฉพาะ อย่างยิ่งละคุณแม่ธรณีขอเดิมแม่ขออย่ามีเล่นกันขนาลำนางงาน เรื่องงานมาทั้งสาขาทานผู้เอาลานมาซอยใหญ่ไปเหมือดละผู้สาวตำน้อยผู้สาวเหลือน้อยผู้คอยอีกคนใจฉันละไว้กำนันละผู้ยายทั้งหลังไหวสมพานไหวสมพานอยู่ในวัดผู้คนนี้สินซอยตั้งแต่มาเห็นหน่อยขยะคู่หลวงปู่แน่คุณหมอไหววนหมู่พี่น้องผู้ฟังคอยอยู่เฮือนในพวกเพื่อนผู้อยากก่อนเงินแหง ตาเดียวแนมจังแม่ดีน้อยเจ้าให้ไปหมดลายทั้งซุ้มกินเหล้าขเมามาห้องหู ห้องหูโตกระดังเลื่อนเลื่อนโอ้ยมาก่อนห้องแล้ว เมาแล้วมาสนุกเฮฮา เมาแล้วมาสนุกเฮฮา สัตว์กระจังหมอลำก่อนพวกก่อนว่าจะฟังดนตรีหมอลำไม่มีไม่มีมีให้ฟังเต้นกังจังว่าตั้งหมอลำคูเต้นกังจังว่าตั้งหมอลำคูเอาเจฟูผู้เล่าจางมาก่อนละจักน้อยให้จังก่อนเออเจ้าหมู่เฮา ถ้าเมาอย่าให้เมาเป็นเหตุถ้าเมาอย่าให้เมาเป็นเหตุสังเกตตัวเองให้ดี บ้านเราบ้านสามัคคี บ้านเราบ้านสามัคคีเรื่องข้างเรื่องตีก็คงไม่มีแน่นอนแก้มอ่อนนอนหัวเราก่อนลังวันแก้มอ่อนนอนหัวเราก่อนลังวัน ลำวันนี้ลำวันนี้มาดีแต่ให้ล้นเลือนลำวันนี้มาดีแต่ให้ล้นเลือนผู้เรายืนอยู่บนกระผู้ยิงตรงมา ศรัทธาก็ใจดีขนาด ศรัทธาก็ใจดีขนาดเราขึ้นประกาศเรื่องความปลอดภัย หนุ่มๆก็คงพอเข้าใจ หนุ่มๆก็คงพอเข้าใจเรานี่เป็นคนไทยก็ต้องสามัคคี ลำวันนี้ลำวันนี้มาดีแต่เธอนอสังเวียนขอยกย่องว่าดีเด้อีหลีว่าดีเด้อีหลี อ่ะ อันนี้เล่นยกแหลกแหกหมานการหลองการล่ำธรรมดาทิศก็ต้องไหวคู่น้อยอีแม่เออหนูสิไปแลนออกแมวบ่ไรก็ถึงแก่ความตาย ไหวเพื่อหยังไหวหาคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามาผ้าเฮาไง เออเปิดอีกอันหนึ่งไหวหาคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ ภาษาวิชาความรู้ให้แก่หมอลองหมอลำนี่ฉะนั้นการล่ำเมื่อนี้ดีกะยาเฝ้าเห็นเด้อแม่เด้อดีกะยาเฝ้าเหม็นวินกะยาเฝ้าหยองร้องฟังไปทำสากรตอนนั้นดีกะจังยองขันลองแม่อีแม่ตาม